ก็เหมือนเช้าขึ้นไฟครับผม นะครับผมแล้วก็รีวิวกันไปนะครับสำหรับเจ้า BOSS GT-100 นะครับเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับนะครับใครที่จะซื้อของกับJUMBOH GUITAR FIRE เราจะเห็นรีวิวกันแบบนี้เนี่ยชัดเจนเลยนะครับนะอ่ะอันดับแรกนะครับอันนี้อัพเวอร์ชันนะครับเขาเรียกว่าไม่ได้อัพดิเขาเรียกว่าเป็นเวอร์ชันที่2นะครับนะเป็นเวอร์ชันที่2เลยนะครับนะตัวนี้ นี่ครับเห็นไหมครับตั้งเสียงให้เพราะๆเลยนะครับ คอรัส ขนาดคนเล่นเองยังเพลินเลย <laughs> ต่อมานะครับเป็น rhythm จริงๆแล้วปรับให้ได้หลายแนวนะครับจะเอาหนากว่านี้ก็ได้เจ้าบางกว่านี้ก็ได้ได้หมดนะครับอันนี้คือปรับให้ฟังคร่าวๆ โอ้โห นะแจ๋วเลยนะขออนุญาต tuner สักนิดหนึ่งนะทดสอบไปในตัวว่า ของใช้งานได้ปกตินะครับนะของร้านเราเนี่ยนะครับ จะต้องทดสอบทุกเขาเรียกว่าทุกฟังก์ชันของการใช้งานนะครับ โอเค ต่อมานะครับเป็น โอ้โหนะ แล้วก็ หืมลุ่มล่ำอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ปรับให้เล่นได้ นี่คือแบงค์ที่1นะครับยังไม่หมดนะฮะแบงค์ที่2นี่ก็จะเป็นเพลงไวนะครับแล้วก็จะมีแบบเสียง clean ปกติอยู่แล้ว เสียง clean chorus เสียง rhythm นี่ก็จะมีเขาเรียกว่า gain ที่ค่อนข้างจะเยอะหน่อย แต่สามารถเบา volume ได้นะครับแล้วก็ เวลาถึงท่อนฮุกก็เปิดได้เลย นะครับนี่ครับนี่คือมืออาชีพนะครับสาธิตถึงการเล่นและวิธีการนำไปใช้งานจริงๆนะครับอ่ะต่อมานะครับเสียงโซโล่ โอ้โห กระหึ่ม โอ้โห มันมือจริงๆนะครับนะคือผมเล่นเนี่ยผมยังรู้สึกว่ามันมันมือเลยนะถ้าคุณเอาไปเล่นเนี่ย เฮ้ยไม่อยากจะพูดอย่างไงว่ามันจริงๆนะครับอ่ะก็ ชื่นใจนะครับ ซื้อไปดมกันได้นะครับเฮ้ยผมไม่ได้ขายผมเอามาดมชอบดมนะครับมันหอมดีเป็นสมุนไพรนะชอบหอมดี หาซื้อที่อื่นก็ได้ไม่เกี่ยวกับผมไม่ได้มีค่าโฆษณาแต่ผมชอบเฉยๆแบบอ่ะก็ ตั้งเสียงให้นะครับนะเรียบร้อยเลยนะครับนะทดสอบการทำงานต่างๆ volume นะครับใช้งานได้หมดทุกอย่างนะครับไอ้ปุ่มพวกนี้ใช้งานได้หมดแล้วก็ไม่มี hang ไม่มีรวนเห็นไหมครับเรารีวิวกันมา 6-7 นาทีแล้วเนี่ยยังไม่มีรวนสักอันเลยเห็นไหมครับนี่นะครับนี่คือความชัดเจนและความจริงใจและความซื่อสัตย์ที่ JUMBOH GUITAR FIRE มีต่อลูกค้าทุกคนนี่แหละครับนี่คือว่า ทำไมหลายๆคนนะครับจึงตัดสินใจซื้อกับ JUMBOH GUITAR FIRE เพราะเรามีรีวิวที่ชัดเจนนี่ไงนะครับนะคุณนอนดูเวลาเราส่งของคุณนอนดูได้เลยอ๋อไอตัวนี้อ๋อพี่เขาปรับไว้งี้แบงค์นี้พี่เขาปรับไว้งี้เสียงนี้เสียงโซโล่ คุณดูได้เลยไปถึงนะคุณก็เล่นได้เลยตามนี้เห็นไหมครับนี่นะนี่คือข้อดีบางทีคุณยังไม่รู้เลยเอาเฮ้ยส่งหรือยังวะ เฮ้ยเป็นไปเอาภาพจากไหนเฮ้ยก๊อปรูปเข้ามาขายหรือเปล่าโจรหรือเปล่าอะไรอย่างงี้โอ้โหปวดหัวผมบอกตรงว่าปวดหัวอย่าไปซื้อถ้าคนประเภทอย่างนี้โอ้โหพี่จะซื้อกันทั้งทีต้องขอเช็คเครดิตกันบ้างอะไรบ้างโอ้โหอย่าไปซื้อจริงๆมันปวดหัวนะครับผมเป็นคนที่ง่ายๆชอบอะไรง่ายๆคือจ่ายตังค์แล้วจบไม่ชอบแบบว่าเอ้ย มันจะถูกมันจะแพงก็เรื่องของมันแต่ชอบความสบายใจซื้อแล้วสบายใจอันนี้คือสิ่งที่ตอบโจทย์คุณมากที่สุดบางคนซื้อเพราะว่า อยากจะได้ของถูกก็เข้าใจคนเราก็ชอบนั่นแหละใครไม่ชอบของถูกถูกไหมแต่บางทีเนี่ย คำว่าถูกเนี่ยมันมีต่อหลังด้วยสบายใจหรือเปล่า ถูกแล้วต้องสบายใจไม่ใช่ถูกโหเอามือเอาเท้าไก่หน้าผากเลยกูจะได้ของหรือเปล่าวะมันส่งของหรือเปล่าวะเฮ้ยพอเช็คดูเอ้า เย็ดเป็ด โอนไม่ให้โจรทั้งนั้นนั่น เป็นไง ผมบอกแล้วครับอย่าเห็นแต่ของถูกนะมันมีประจานกันในกลุ่มทุกวันอยู่แล้วพวกนี้นะครับนะต้องดูดีๆนะครับต้องดูดีๆว่าคนดีก็มีนะแต่คนทำเสียก็เยอะไงนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเลือกคนที่มีโปรไฟล์คนที่มีการรีวิวอย่างชัดเจนตรงไปตรงมานะครับนะเลือกคนนั้นนะผมว่าดีที่สุดแล้วแล้วก็ปลอดภัยต่อเงินคุณนะครับคือมันจ่ายแล้วมันจบไงบางคนเนี่ยจ่ายแล้วไม่จบต้องไปขึ้นโรงพักไปอายัดบัญชีกว่าจะได้เงินคืนเป็นเดือนบางคนก็ไม่ได้เงินคืนโอ้โหเจ็บใจชิบเป๋งเก็บตังมาเป็นหมื่นโดนโจรหลอกเป็นไงถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่าเห็นแต่ของถูกนะครับนะซื้อคนที่มีโปรไฟล์จัดไปJUMBOH GUITAR FIRE เป็นคนดีคนหนึ่งของสังคมเลยผมกล้าพูดได้เลยเอาจริงๆผมกล้าพูดได้เลยนะครับนะผมชัดเจนมากชัดเจนจริงๆนะครับที่มีทุกวันนี้ได้เพราะว่าความชัดเจนของผมนี่แหละแล้วก็ความตรงๆความพูดแบบตรงๆนี่แหละนะครับนะไม่มีอ้อมค้อมนะดีคือดีปรับได้คือปรับได้อันไหนเสียเราไม่เอามารีวิวหรือเราไม่รับเข้ามาอยู่แล้วนะครับถ้าของเสียเนี่ยเราไม่รับเลย ส่งคืนหรือไม่ก็ไม่รับเลยนะครับนะส่งคืนหรือไม่รับเลยนะครับเพราะว่า เวลาเอาไปรีวิวไปเสียเวลาเราโอ้โหจะมานั่งปรับคอกแคกคอกแคกไม่มีเนาะ เวลาเป็นเงินเป็นทองเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเหมือนกันครับผมนะถ้าคุณจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเลือกที่ร้านเราเลยนะครับเรากล้ารับประกันได้เลยว่าของเราที่เอามารีวิว 100% แน่นอนจัดไปครับ